ทำไมพี่ๆทุกคนถึงจะต้องซื้อรถกับ A เพราะว่ารถที่อยู่ด้านข้าง A คันนี้ก็คือเป็นรถ Raptor ดีเซล 2.0 นั่นเองนะครับ ของ A มีพร้อมส่งมอบเลยนะครับ แล้วก็ A จะพามาดูนะครับว่ามีอะไร พิเศษบ้างนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้นะครับเป็น Raptor 2.0 นะครับ ก็จัดแต่งทำทรงมานะครับ ก็คือว่าอย่างหน้าด้านหน้านะครับ กันชนหน้า Hamer นะครับ ก็ใส่มานะครับ ก็เป็นของในตัวของ King Series นั่นเองนะครับ บางคนลูกค้าหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ เพราะว่าติดกันชนหน้าแล้วเรดาร์จะทำงานหรือเปล่า หรือมีปัญหาไหมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรามีช่อง เรดาร์ให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระจกนะครับ ก็เรดาร์ยังทำงานปกตินะครับ เซ็นเซอร์ทำงานปกติเลยนะครับ มาดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างของเรานะครับ ก็ คันนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนล้อนะครับ ก็ยังคงเป็นล้อเดิมนะครับ เป็นล้อฟอร์ดนะครับ ก็เป็นขอบ 17 นะครับ ให้ซีรีส์ยางของเขามา ก็คือว่าเป็นใส่ยางในส่วนของตัว BF Goodrich มาให้นะครับ ก็เอาไว้ลุยโดยเฉพาะนะครับ ก็ลูกค้าจัดเต็มนะครับ ในสายลุยมากกว่านะครับ ฟิล์มนะครับ ติดแบบประหลอดมาให้นะครับ 60 รอบคันเลยนะครับ มองเข้าข้างในนี่มองไม่เห็นแน่นอนว่าเป็นใครนะครับปกปิดตัวเราได้ดีนะครับ แล้วก็ roll bar ด้านหลังนะครับ roll bar ของเราเป็น roll bar Hamer นะครับ เป็นทรงปืนยาวนะครับ มีคำว่า Hamer นะครับ มีไฟนะครับไฟเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเรานะครับ นี่มาแล้วนะครับ ติดไฟ3ไฟดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ เวลาเบรกนะครับ มันจะขึ้นนะครับ ไฟสีแดงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Roller Lid นะครับ เราติดมาให้ด้วยนะครับเป็นของ Hamer เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบรนด์ที่นิยมนะครับ ชมชอบมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ให้การรับประกันดูดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเรานะครับ ใส่ในส่วนของตัวกันชนท้าย Hamer มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีห่วง2ห่วงเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ในตัวของปากนกแก้วได้เอาไว้ลากจุ่มนะครับ สำหรับ Raptor คันนี้นะครับ สีส้มนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Raptor นะครับ ก็อย่างที่เอบอกไปข้างต้นคลิปเลยนะครับ ทำไมถึงต้องซื้อรถกับ A นะครับ เพราะว่า A มีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอแค่บอกมาไม่ว่าจะเป็น 2.0 ดีเซล 3.0 เบนซินนะครับ Raptor ของ A นะครับ หาได้หมดเลย โชว์รูมอยู่ที่ฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะครับ ถ้าเกิดสนใจหารถที่ไหนไม่ได้โทรมาหา A นะครับที่เบอร์ 0624472309 นะครับ บอก A มาเดี๋ยว A หารถให้นะครับ บ๊ายบาย